Mazda เครื่อง สองพันห้า Turbo นะครับ อาการก็นะครับก่อนที่จะติดตั้ง P-SAVE นะครับก็เครื่องจะอืดนะครับถึงจะเป็นเครื่อง สองพันห้า นะครับ ก็นะครับจะทำการนะครับติด P-SAVE ของเรานะครับก็ติดในรุ่นนี้นะครับ Mazda นะครับเครื่อง สองพันห้า Turbo นี้จะติดด้วยกัน สาม ตัวนะครับ นี่อุปกรณ์ก็ถอดไปแล้วนะครับ จุดแรกตัวนี้ก็จะมีหมวดอักษรนะครับ F นะครับ F นี้ก็จะใส่เข้าไปตรง นะครับ ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ไอ ดี หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงจุดที่สองนี้นะครับ ก็จะมาใส่นะครับตรงออกจาก นะครับเทอร์โบนะครับ ก็เป็นจุดที่สองนะครับ จุดที่สามนี้ก็ใส่ที่นะครับ ไส้กรองอากาศนะครับไส้การไส้กรองอากาศนี้ก็เป็นนะครับ ที เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่เข้าตรงจุดนี้นะครับ อาจารย์ตามมานี้ครับ นี่นะครับ จะใส่เข้าตรงไส้กรองอากาศนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับก็ เป็นการติดตั้งอยู่สามจุดนะครับ ระบบการทำงานก็คือพอเครื่องยนต์ติดนะครับ อากาศจะเข้านะครับทางไส้กรองอากาศนะครับ ผ่านเทอร์โบนะครับผ่านเทอร์โบมานะครับ แล้วก็มาครับมาเข้า ไอ ดี นะครับเข้า ไอ ดี แล้วก็เข้าเครื่องยนต์นะครับนะครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับหลังจากนี้ก็ จะเป็นการนะครับ ประกอบนะครับประกอบอุปกรณ์แล้วก็ ก็จะนะครับ run-in เครื่องนะครับสามนาทีครับเพื่อไล่ควันนะครับ นะครับก็ขออนุญาตจบ ควันดำมากคันนี้นะครับ ติดทีแรกไล่ไอเสียนะครับเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้รอบมาดีนะครับ